ดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับเกม Line Play อีกแล้วนะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ เอ่อ เล่นอีเวนต์ให้ได้เงินถึง สามหมื่น บาทของ Rare Super Rare นะคะด้วยวิธีที่ทุกคนสามารถทำได้ โอเค กลับมาแล้วนะคะ อืม โอเค เดี๋ยว วิธีการก็ ให้เราเข้าไปที่เกมนะคะ เกม สี่เกมนี้ให้เราเลือกเล่นหนึ่งเกมนะคะ สมมุติว่าเล่นเป็นรอบๆแล้วกัน แนะนำนะคะว่าให้เราใช้ตัวช่วยช่วยพิเศษหรือว่าเป็นไอเทมต่างๆ จะทำให้เรามีโอกาสได้ไอเทม rare super rare แล้วก็เพชรนะคะ หรือว่า cat เนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้สูงสูง ก็มีโอกาสได้เหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ก็จะใช้ เอ่อสามอย่างนี้เลยนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ แล้วก็เล่นเลยเนาะ เดี๋ยว stop ก่อน จะให้ดูช่วงตอนหลังเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับมานะ ได้ สองแสนสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ได้ รางวัลอะไรบ้างเนาะ รางวัลพิเศษก็ เห็นไหมคะ ได้ไอเทม super rare เนาะ เป็นตัวพื้นหลังนะคะ ก็กดโอเคเลยเนาะ อืม เห็นไหมคะ อ่า เป็นวิธีที่ได้ผลจริงๆ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปใหม่ค่อยเจอกัน